แซกทัวร์มาแล้ว สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแซกทัวร์มั่วนิ่ม ไม่มีสาระ และแน่นอนพิธีกรเปลี่ยนหน้าคนใหม่ สวัสดีครับ ผม น้องบอลนะจ๊ะน้องเป็นน้องของพี่แจ็คนะจ๊ะวันนี้ต้อนรับเข้าสู่แซกทัวร์ครับ ก็คือพิพิธภัณฑ์บ้านแมวไทยจังหวัดสมุทรสงครามอำเภออัมพวา จะเป็นยังไงติดตามกันต่อได้เลยนะครับ ครับว่ามาถึงแล้วครับ อ่าที่นี่คือพิพิธภัณฑ์บ้านแมวไทยอยู่ที่ อัมพวาจังหวัดสมุทรสาคร ครับเมื่อกี้คือแค่ออเดิร์ฟที่เข้ามาถึงช่วงแรกนะแต่จริงๆก็คือจะมี ที่เหมือนกับเขาเพาะพันธุ์แมว ตามไปดูกันดีกว่า เขาบอกว่าอย่าเลยไปแหย่เขาเขาลมณ์ไม่ดีครับ ไม่ได้คุยได้นะครับเขียนป้ายติดไว้ครับ สวัสดี อีกครั้งครับ วันนี้
อะไรมึงวะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยว ได้แล้ววันนี้ก็การเดินทางก็ถึงจุด สุดท้ายนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณ โปรไทแมกกาซีนที่เป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของ แซก แซกอะไรนะ
แต่ชัวร์
เราแซกทัวร์มาโดยตลอด ถึงจะ ตอนนี้คุณไทยไปไหนยังไม่เห็นเลย ถึงจะงงๆไปบ้างแต่ก็ขอขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณอย่างยิ่ง ไทยปริ้นศูนย์ศูนย์พิมพ์ออฟเซ็ตดิจิตอลออฟเซ็ตใช่ไหม ที่ที่คิดว่าคงจะใหญ่ที่สุดในเพชรบุรี ในตอนนี้นะครับ ต่อไปอาจจะยิ่งใหญ่กว่านี้ให้ได้ครับ ที่เอื้อเฟื้อการเดินทางให้แก่เราให้ถึงจุดหมายปลายทาง อย่างสนุกสนาน ไกลไปพี่ไกลไปไหมเนี่ย แล้วก็ขอขอบคุณ
โอ้โหเป็นนาทีด้วย คลิปแปดนาทีไอ้คนแนะนำไป นาทีฝ่าแล้ว
พอแล้วครับขอบคุณมากครับ